นี่คือสำหรับวิดีโอของคุณ คุณเคยสงสัยไหมว่าในโลกมืดมิดนี้มีสิ่งที่อันตรายและลึกลับซ่อนอยู่หรือไม่ คือเกมที่ทดสอบจิตใจและความกล้าหาญของทุกคนที่กล้าสู้กับมัน แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในเกมนี้ อาจทำให้คุณสูญเสียทุกอย่างที่เคยมีถ้าคุณต้องเลือก คุณจะเลือกอะไร ติดตามเรื่องราวที่คุณไม่เคยคาดคิดใน ภาคสุดท้ายที่จะเปิดเผยความลับที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน แบบนี้จะทำให้ผู้ชมรู้สึกอยากติดตามจนถึงตอนจบเพื่อค้นหาคำตอบและความตื่นเต้นที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราว เรื่องราว กลางคืนมืดสนิทท่ามกลางเมืองที่ไม่เคยหลับไหล เสียงฝนตกหนักกระทบหลังคาโลหะดังเป็นจังหวะ ตำรวจหญิงมือฉมังชื่อ เอลล่า ยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดของย่านที่เคยครึกครื้น เธอสังเกตเห็นเงามืดเคลื่อนไหวในตรอกแคบๆ เสียงรองเท้าคู่หนึ่งดังเบาๆ เอลล่าหยุดเดิน ลมหายใจของเธอแผ่วเบา มือขวาของเธอกำปืนไว้แน่น มีใครอยู่ที่นั่นไหม เสียงของเอลล่าแหบแห้ง ดังก้องในความมืด เงียบไม่มีคำตอบ แล้วจู่ๆเงามืดนั้นก็โผล่พ้นมาจากมุมตึก มันคือชายในชุดดำ ใบหน้าของเขาซ่อนอยู่ในเงามืด เอลลาหรี่ตามอง หัวใจเต้นแรงขึ้น เหมือนมีอะไรบางอย่างไม่ปกติ เขาหยุดอยู่ตรงนั้น จ้องมองมา ดวงตาของเขาคล้ายกับหลุมดำที่ดูดทุกอย่างรอบตัว เอลล่ารู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เธอหายใจติดขัด ปืนในมือสั่นเล็กน้อย ทันใดนั้น ชายในชุดดำยิ้ม แต่มันไม่ใช่รอยยิ้มที่ทำให้รู้สึกดี ฉันรู้ว่าคุณกำลังตามหาฉัน เอลล่า เสียงของเขาเยือกเย็น ดังก้องในหัว เอลล่าหมุนตัวไปทางประตูที่มีแสงสว่างลอดออกมา แต่มันสายเกินไปแล้ว จากเงามืดที่ใกล้เข้ามา เสียงเหล็กกระทบเหล็กดังขึ้น เอลล่ารู้ทันทีว่าไม่ใช่แค่การไล่ล่าทั่วไป เธอถูกดักไว้ในเกมอันน่ากลัว อากาศรอบๆเริ่มรู้สึกหนัก หายใจลำบาก เสียงฝนตกดังหนักขึ้น แต่ในใจของเอลล่านั้นเสียงหัวใจเต้นดังที่สุด การเคลื่อนไหวเล็กน้อยในความมืดทำให้เธอต้องเตรียมตัว เพียงเสี้ยววินาที สัมผัสเย็นยะเยือกของปืนปลายปากกระบอกกำลังจ่ออยู่ที่หลัง ทันใดนั้น มือหนึ่งของชายในชุดดำยื่นออกมา ปิดปากเธอ เงียบซะ เสียงที่กระซิบแผ่วๆทำให้เอลล่าหยุดหายใจ ร่างของเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างไร้เสียง แต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับเหมือนกำลังเข้ามาใกล้ความจริงที่เธอไม่อยากรู้ เอลล่าเริ่มรู้สึกถึงรอยเย็นที่คอ และค่อยๆเลื่อนสายตาไปมองด้านข้าง ท่ามกลางความมืด เงาอีกสองสามเงากำลังยืนรออยู่ในความเงียบสงัด เอลล่าถูกกดดันให้ก้าวไปข้างหน้า แต่กลับไม่รู้จะไปที่ไหน ในใจของเธอ คำถามเดียวที่ดังขึ้นคือ ทำไม แล้วคำตอบนั้นก็มาในที่สุด ชายในชุดดำหยิบกุญแจดำขึ้นมาจากกระเป๋ามันคือกุญแจที่เธอเองก็ตามหามานาน คุณคิดว่าคุณจะได้มันกลับไปเหรอเขากระซิบเสียงเบาราวกับอ่านใจเธอได้ เอลล่าผลักปืนออกไปจากหลังหันไปมองเขาอย่างตั้งใจ มันยังไม่จบเธอตอบเสียงหนักแต่ภายในใจเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่เย็นเยียบ ชายในชุดดำหัวเราะเบาๆแต่เสียงของมันกลับแหลมคมราวกับเหล็กที่ขีดบนกระดาน มันจะจบเมื่อฉันพูดว่ามันจบเขาตอบเสียงของเขาเยือกเย็นและมีความหมายที่ทำให้เอลล่ารู้สึกถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ในคำพูดนั้น เอลล่ามองไปที่กุญแจดำในมือของเขารู้สึกเหมือนกับมันเป็นสัญลักษณ์ของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่และอันตรายที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เธอพยายามตั้งสติแต่ร่างกายของเธอกลับไม่ตอบสนองอย่างที่ต้องการ การหายใจเริ่มติดขัดหัวใจเต้นเร็วขึ้นจนแทบจะหลุดจากอก ชายในชุดดำยื่นมือมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่การยิ้มแต่มันคือการชี้ไปที่กุญแจในมือเขา คุณคิดว่าคุณจะเข้าใจมันไหมเขากระซิบเสียงต่ำดวงตาของเขาลึกลงไปในความมืดปิดกั้นทุกอย่างรอบตัว เอลล่าพยายามมองให้ชัดขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเหมือนมีเงามืดที่ล้อมรอบเธอ ทุกย่างก้าวที่เธอเดินความเงียบรอบตัวกลับเพิ่มความตึงเครียดในอากาศ มันไม่ใช่แค่เกมเสียงของชายในชุดดำพูดอีกครั้งทำให้เอลล่าหยุดเดิน มันคือการพิสูจน์ว่าใครจะอยู่รอดได้ ทันใดนั้นเธอรู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุน ความมืดเข้าครอบงำและแล้วเสียงปืนดังขึ้น เอลล่าหันไปอย่างรวดเร็วแต่ก่อนที่เธอจะทันตั้งตัว เสียงปืนกระหน่ำดังลั่นเหมือนโลกทั้งใบจะระเบิดออกเป็นชิ้นๆเลือดสีแดงสดกระจายไปทั่วพื้นทุกอย่างรอบตัวเอลล่าหยุดนิ่ง ร่างของชายในชุดดำล้มลงกับพื้นแต่มันไม่ได้จบลงแค่นั้น เธอเห็นเงาคนอื่นๆเดินออกมาจากความมืดทุกคนสวมหน้ากากสีดำเหมือนการแสดงของบางสิ่งที่ลึกลับและน่ากลัว แต่สิ่งที่เธอไม่คาดคิดคือ ในมือของพวกเขามีกุญแจเหมือนกัน และทุกกุญแจมีคำว่าแกะสลักอยู่บนมัน มันคือสัญญาณที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน คุณหลงเข้ามาในเกมของเราแล้วเสียงหนึ่งพูดขึ้นเสียงนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้เอลล่าหยุดหายใจ โลกของเธอเริ่มสั่นคลอนและสิ่งที่เธอเห็นตอนนี้คือการเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าที่เธอคาดคิด การล่าเพิ่งเริ่มต้น เงาคนในหน้ากากเริ่มล้อมรอบเอลล่าทุกคนยืนนิ่งราวกับรอคำสั่งจากใครบางคน เสียงฝนกระทบพื้นหินดังชัดเจนในความเงียบแต่มันกลับทำให้บรรยากาศยิ่งดูน่ากลัวขึ้น เอลล่าหันไปมองความหวาดกลัวเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย คุณไม่ได้รับเชิญ แต่ตอนนี้คุณเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้ว เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันมาจากชายในชุดดำที่ล้มลงเมื่อครู่ เขาลุกขึ้นอย่างช้าๆ แต่การเคลื่อนไหวของเขากลับเร็วและคมกว่าที่คาดไว้ ดวงตาของเขาดูเหมือนจะเย็นชา ราวกับมองเห็นทุกการกระทำของเธอ กุญแจไม่ใช่แค่ทางออก เขากล่าว มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่มีทางกลับ เอลล่าพยายามตั้งสติ มือของเธอยังคงจับปืนแน่น เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง ความรู้สึกเหมือนตกลงไปในหลุมลึกที่ไม่มีวันหลุดออกมาได้ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ไม่ใช่การสอบสวนปกติ เขากระซิบ มันคือการทดสอบความกล้าหาญและความจริงที่คุณไม่อยากรู้ เอลล่าตัดสินใจ ขยับมือไปที่กระเป๋าของเธอเพื่อหยิบสิ่งที่เธอซ่อนไว้ แต่ก่อนที่เธอจะทำอะไร เสียงหัวเราะค่อยๆดังขึ้นจากเงามืด เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของชายในชุดดำ แต่เป็นเสียงที่คุ้นเคย เสียงของคนที่เธอเคยรัก เธอหันกลับไปทันที หัวใจเต้นแรง เจนนี่ เสียงของเธอสั่น มองไปที่เงาร่างบางที่ยืนอยู่ในมุมมืด ผู้หญิงคนนั้นก้าวออกมา ใบหน้าของเธอซีดเซียว ดวงตาของเธอเหมือนหลุมดำ ทำไม ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ เอลล่าถามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความสับสน เจนนี่ยิ้ม รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่เคยรู้จัก เพราะฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของ เธอตอบ คุณจะเข้าใจทุกอย่างเมื่อเวลามาถึง ทันใดนั้น เงามืดที่อยู่รอบๆเอลล่าก็เริ่มเคลื่อนไหว เธอรู้สึกได้ถึงการปิดล้อมจากทุกทิศทาง ไม่ เอลล่าตะโกน หยิบปืนขึ้น แต่มือของเธอสั่นอย่างรุนแรง เจนนี่ยิ้มอีกครั้ง แต่คราวนี้มันมีความเศร้าอยู่ในนั้น มันสายเกินไปแล้ว เอลล่า เธอพูด เราทุกคนเป็นเพียงแค่ตัวหมากในเกมนี้ เอลล่ารู้สึกถึงลมหายใจที่หนักขึ้น ราวกับความตายเริ่มเดินเข้ามาใกล้ เธอไม่สามารถหลบหนีได้ และแล้ว ในชั่ววินาทีสุดท้าย ร่างของเธอหายไปในความมืด ทุกสิ่งรอบตัวเงียบลง เหลือเพียงเสียงฝนที่ยังคงตกลงมา และคำถามที่ยังคงลอยค้างอยู่ในอากาศ คืออะไร ความมืดกลืนกินทุกอย่าง ทิ้งเพียงความเงียบที่หนาทึบรอบตัว เอลล่าหายไปในห้วงความมืด แต่คำถามที่ไม่อาจตอบได้ยังคงก้องอยู่ในหัวของทุกคน คืออะไร เสียงฝนตกไม่หยุด แต่ในใจของเอลล่ามีเพียงความว่างเปล่าและความหวาดกลัวที่เข้ามาแทนที่ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมลงไปในหลุมที่ไม่เห็นก้น ทุกการเคลื่อนไหวช้าและเงียบ ขณะที่เธอก้าวไปในความมืดที่ไม่มีทางออก เงาของคนในหน้ากากเริ่มเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ พวกเขายังคงเฝ้าดูเธอจากทุกทิศทาง เตรียมพร้อมที่จะตัดสินใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน เอลล่ายังคงพยายามหาทางหลบหนี เธอพยายามดิ้นรนเพื่อหาทางออกจากเกมที่ไม่มีทางชนะ เธอกลับมาที่จุดเริ่มต้น มองเห็นประตูเหล็กที่ดูเหมือนจะเป็นทางออก แต่ประตูนั้นกลับปิดตาย เอลล่ามองไปรอบๆ คิดหาทางที่จะหลบหนี แต่ในขณะที่เธอลองขยับตัวไปข้างหน้า เสียงเหล็กกระทบเหล็กดังก้องไปทั่วห้อง มันเป็นเสียงของบางสิ่งที่ถูกปลดล็อก และทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้น เงามืดก็เริ่มเคลื่อนไหว เอลล่าหมุนตัวไปข้างหลัง มือของเธอประคองปืนที่เริ่มหนักขึ้นทุกขณะ แสงสว่างจากดวงจันทร์เริ่มส่องเข้ามาผ่านช่องว่างเล็กๆในผนัง แต่แสงนั้นกลับไม่สามารถทำให้เธอเห็นอะไรชัดเจน ในที่สุด เสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมมืด มันถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือกแล้ว เอลล่า เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเยือกเย็นและไม่ให้ทางเลือก เอลล่าหยุดนิ่ง สองมือจับปืนแน่น เลือก เธอถาม เสียงของเธอดังในความเงียบ ราวกับสะท้อนกลับมาในหูของตัวเอง ใช่ เสียงนั้นตอบ เลือกระหว่างการต่อสู้เพื่อออกจากที่นี่หรือเป็นส่วนหนึ่งของ ตลอดไป เอลล่าสูดหายใจลึก คิดถึงสิ่งที่เธอสูญเสียไปและสิ่งที่เธอยังคงต้องการ เธอรู้ว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่าย ทุกอย่างในชีวิตของเธอกลับไปที่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง และในจังหวะที่เอลล่ากำลังตัดสินใจ แสงไฟสว่างจากทางเดินในความมืดเริ่มเจิดจ้า เธอหันไป มองไปที่ทางเลือกที่เปิดอยู่ข้างหน้า แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นทางออกหรือการหลอกลวง เธอก้าวไปข้างหน้า ช้าๆ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ทุกการตัดสินใจ ทุกการเคลื่อนไหว นำพาเธอเข้าใกล้จุดจบของเกมที่เธอไม่อาจควบคุมได้ และในที่สุด เสียงปืนก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันคือเสียงสุดท้ายที่เธอได้ยิน เสียงปืนดังก้องไปทั่วห้อง เสียงที่แหลมและรวดเร็วเหมือนการสะบัดของสายฟ้า เอลล่าหมุนตัวไปทันที แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป เลือดสีแดงสดกระจายไปทั่วพื้น ความเจ็บปวดแล่นผ่านร่างกายของเธอ เธอสูญเสียการทรงตัว ร่างกายของเธอล้มลงไปที่พื้นอย่างไร้เรี่ยวแรง เลือดไหลออกจากแผลที่กระทบจากกระสุน เธอรู้สึกเหมือนร่างกายของเธอเริ่มหนักขึ้นทุกที แต่ยังคงมีแสงสว่างที่สาดส่องผ่านรอยแตกของผนัง เอลล่ายังคงพยายามหายใจ แม้ว่าเสียงของเธอจะหายไปในความมืด คุณไม่สามารถหนีไปจากสิ่งนี้ได้ เสียงของชายในชุดดำดังขึ้นอีกครั้ง เย็นชาและไม่รู้สึกถึงความเมตตา เอลล่าหันไปมอง มือของเธอยังคงยืดออกไปข้างหน้า หวังว่าจะสามารถหยิบอะไรบางอย่างได้ แต่แล้ว ภาพในสายตาของเธอกลับพร่ามัวไป ทุกอย่างดูเหมือนจะกลายเป็นภาพฝัน เสียงของฝนตกยังคงดังอยู่ แต่เธอรู้สึกเหมือนมันไกลออกไปทุกที มันจบแล้ว เสียงเจนนี่พูดขึ้น เราทุกคนจะได้ไปอยู่ในที่ที่เราไม่สามารถหลบหนีจากมันได้อีก เอลล่าหายใจหนัก รู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย มือของเธอกำปืนแน่น แต่กระสุนในกระบอกกลับหมดไปแล้ว เธอกำลังต่อสู้กับความเจ็บปวด พยายามตั้งสติ แต่ภาพรอบตัวกลับเริ่มเบลอจนแทบจะมองไม่เห็นอะไร คุณจะต้องเลือก เจนนี่กระซิบ แต่ไม่ว่าจะเลือกอะไร ทุกสิ่งก็จบลงแล้ว เอลล่าต้องตัดสินใจ คำถามที่ก้องอยู่ในหัวของเธอคือจะเลือกอะไร แต่ในขณะที่เธอพยายามคิด ร่างของชายในชุดดำก็เดินเข้ามาใกล้ เขาหยิบกุญแจดำขึ้นมาอีกครั้ง แสงส่องกระทบมันทำให้มันดูเยือกเย็นและน่ากลัว คุณจะเป็นส่วนหนึ่งของเรา เขากล่าว หรือคุณจะเป็นแค่กองกระดูกในความมืด เอลล่ามองไปที่กุญแจ สัมผัสเย็นแยะเยือกจากมันที่ทำให้เธอรู้สึกถึงการสูญเสียที่ไม่อาจย้อนกลับ ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มเบลอ และในที่สุด เธอก็รู้สึกถึงความมืดที่กลืนกินเธอไปจนหมด แต่คำถามยังคงลอยอยู่ในหัวของเธอ มันคืออะไร ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มจางหายไป ความมืดเข้าปกคลุมร่างของเอลล่าจนหมดสิ้น คำถามยังคงก้องในหัวของเธอ มันคืออะไร ร่างกายของเธอเริ่มไร้เรี่ยวแรง และทุกอย่างดูเหมือนจะหายไปในความเงียบ แต่แล้วมีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากความมืดที่ลึกที่สุด เสียงที่แหลมคมและเยือกเย็น มันคือการทดสอบ เสียงนั้นตอบกลับ ทดสอบความแข็งแกร่งของจิตใจ ความกล้าหาญ และความสามารถในการเลือก เอลล่าพยายามหายใจ สายตาของเธอยังคงพร่ามัว แต่เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังดึงเธอเข้าไปในความมืด ทุกคนที่เข้ามาที่นี่ พวกเขาจะต้องเลือก เสียงนั้นกล่าวต่อ เลือกระหว่างการยอมแพ้หรือการต่อสู้เพื่อความเป็นจริง เอลล่ายังคงพยายามที่จะโฟกัส แต่ความเจ็บปวดจากบาดแผลทำให้เธอไม่สามารถขยับตัวได้มาก ในที่สุด เอลล่าสูดหายใจเข้าลึก และดวงตาของเธอเริ่มสู้กับความมืดที่ล้อมรอบ คุณคิดว่าคุณจะหนีจากมันได้ไหม เสียงนั้นพูดอีกครั้ง ทุกการตัดสินใจในชีวิตคือการเลือก เอลล่าพยายามขยับมือไปหยิบกุญแจดำที่ตกอยู่ข้างตัว มันคือสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่หรือจะเป็นการสิ้นสุด ในขณะที่เธอยื่นมือไปจับมัน ความรู้สึกบางอย่างในใจของเธอเริ่มชัดเจนขึ้น ฉันจะต่อสู้ เธอกระซิบเสียงเบา ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เสียงฝนยังคงตก แต่ในขณะนั้น ทุกอย่างกลับเงียบลงราวกับโลกหยุดหมุน เอลล่าหยิบกุญแจขึ้นมาแน่น และสัมผัสเย็นจากมันทำให้เธอรู้ว่าเธอได้ตัดสินใจแล้ว มันไม่ใช่แค่การเลือกเพื่อเอาชีพ แต่มันเป็นการเลือกที่จะต่อสู้กับความจริงที่ซ่อนอยู่ในความมืด เธอก้าวไปข้างหน้า ความมืดรอบตัวเริ่มเบาบางลง แต่ยังไม่รู้ว่าเธอจะได้พบกับอะไรต่อไป และในช่วงเวลานั้น เธอรู้ว่าเกมนี้ยังคงดำเนินต่อไป แต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันแล้ว เอลล่าหยิบกุญแจดำขึ้นมาแน่น รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่มันส่งผ่านจากมือไปยังหัวใจของเธอ ความรู้สึกเย็นเยือกที่ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในจิตใจเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่น เธอรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะไม่ใช่การต่อสู้กับแค่คนเหล่านี้ แต่เป็นการต่อสู้กับสิ่งที่มืดมนอยู่ในใจของตัวเอง เสียงฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องกลายเป็นการเตือนใจเธอว่าไม่มีอะไรสามารถหยุดยั้งเธอได้ เมื่อเอลล่าขยับก้าวไปข้างหน้า ความมืดรอบตัวเริ่มค่อยๆเลือนหาย เหมือนกับการทำลายอุปสรรคทางจิตใจ เธอเดินไปตามทางเดินที่ไม่รู้ว่าจะพาไปที่ไหน แต่เธอรู้ว่าในตอนนี้ การก้าวไปข้างหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และทันใดนั้น สิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดก็เกิดขึ้น ทางเดินนั้นนำเธอไปสู่ห้องที่ใหญ่และมืดสนิท กลางห้องนั้นมีแสงสว่างสลัวจากโคมไฟที่แขวนอยู่เหนือโต๊ะขนาดใหญ่ บนโต๊ะนั้นมีสิ่งหนึ่ง สิ่งที่ทำให้หัวใจของเธอกระตุก มันคือดอกกุหลาบสีดำ แต่กลีบของมันดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้ เอลล่าหยุดยืน กลิ่นของกุหลาบสีดำลอยมาถึงจมูกของเธอ มันมีกลิ่นแปลกๆ คล้ายกับการผสมผสานของดินและโลหะ เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ความรู้สึกไม่แน่ใจเริ่มครอบงำ และในขณะที่เธอยื่นมือไปสัมผัสกุหลาบนั้น มีเสียงหนึ่งดังขึ้นในความมืด ถ้าคุณเลือกที่จะจับมัน คุณจะไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก เสียงนั้นพูดด้วยน้ำเสียงต่ำและมีพลัง เหมือนกับการเตือนบางสิ่งที่อันตราย เอลล่าหยุดมือที่ยื่นไป หัวใจเต้นเร็วขึ้น แต่ถ้าฉันไม่เลือก เธอกระซิบ จะเกิดอะไรขึ้น เสียงนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วมันตอบกลับมาในที่สุด คุณจะต้องอยู่ในที่แห่งนี้ตลอดไป เป็นส่วนหนึ่งของเกมนี้ ไม่มีทางออก เอลล่ามองไปที่ดอกกุหลาบสีดำที่อยู่บนโต๊ะ รู้สึกถึงการล่อหลอกที่ซ่อนอยู่ในนั้น เธอรู้ว่าไม่สามารถหนีจากมันได้ แต่การเลือกที่จะจับมันหรือไม่ก็เหมือนการเลือกระหว่างการสูญเสียหรือการเริ่มต้นใหม่ เธอสูดหายใจเข้าลึก ตัดสินใจในใจว่าถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องหาคำตอบ เธอจับดอกกุหลาบสีดำขึ้นมา ดวงตาของเธอจ้องมองมันอย่างตั้งใจ และในชั่ววินาทีที่เธอสัมผัสมัน ทุกอย่างในห้องกลับเริ่มหมุน ความมืดรอบตัวเริ่มขยายออกไป เหมือนกับการเปิดประตูสู่สิ่งที่มืดมนและลึกลับเกินกว่าจะเข้าใจ ในความมืดนั้น เธอได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันชัดเจนขึ้น ยินดีต้อนรับสู่ Black Rose เสียงนั้นกล่าว ตอนนี้เกมของคุณเริ่มต้นแล้ว ในชั่ววินาทีที่เอลล่าจับดอกกุหลาบสีดำ ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความมืดที่ล้อมรอบเธอเริ่มขยายไปทั่ว ราวกับมันเป็นสิ่งที่มีชีวิต เธอรู้สึกถึงอากาศที่หนาขึ้น เหมือนมันกำลังกลืนกินเธอไปทีละน้อย เสียงของฝนเริ่มจางหาย และทุกอย่างกลายเป็นเงียบสงัด แล้วทันใดนั้น แสงสว่างสาดส่องเข้ามาจากทุกทิศทาง สว่างจ้าและแผ่ขยายออกไปอย่างรวดเร็ว เอลล่าหลับตาเพื่อปรับสายตา แต่เมื่อเธอลืมตาขึ้น สิ่งที่เห็นทำให้เธอแทบจะหายใจไม่ออก เธอยืนอยู่ในห้องใหญ่ แต่ที่นี่ไม่เหมือนกับสถานที่ใดที่เธอเคยเห็น พื้นห้องเป็นกระจกใส และมองไปข้างล่าง เอลล่าสามารถเห็นทะเลลึกที่มืดและเยือกเย็น ไม่มีที่สิ้นสุด ผนังห้องก็เหมือนจะเคลื่อนไหวไปมา เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งมีชีวิตที่รอคอยอะไรบางอย่าง ข้างหน้าของเธอ มีโต๊ะที่วางสิ่งต่างๆไว้ รวมถึงแผนที่ที่ดูเหมือนจะเป็นแผนที่ของโลกที่แตกต่างไปจากสิ่งที่เธอรู้จัก ยินดีต้อนรับสู่ เสียงนั้นกล่าวอีกครั้ง ตอนนี้คุณอยู่ในเกมที่แท้จริง เอลล่าพยายามทำใจให้สงบ มือของเธอยังคงจับกุหลาบสีดำแน่น เกมนี้ไม่เหมือนกับอะไรที่คุณเคยเจอ เสียงนั้นกระซิบ มันจะทดสอบทุกอย่างที่คุณมี สติปัญญา ความกล้าหาญ และความยืดหยุ่นของคุณ เอลล่ามองไปรอบๆ ทุกสิ่งดูเหมือนจะรอคอยการเคลื่อนไหวของเธอ เธอรู้ว่าไม่มีทางที่จะหันหลังกลับ และการตัดสินใจครั้งนี้อาจหมายถึงทุกสิ่ง แต่ถ้าฉันเลือกที่จะหยุด เอลล่าถามเสียงต่ำ มันจะเกิดอะไรขึ้น เสียงนั้นเงียบไปสักครู่ ก่อนที่จะตอบกลับมาในที่สุด ถ้าคุณหยุด คุณจะสูญเสียทุกสิ่งที่คุณเคยมี มันพูด และจะไม่มีทางกลับคืนมาหาคุณได้ เอลล่ารู้สึกถึงความรู้สึกบางอย่างที่กัดกินหัวใจของเธอ เธอไม่สามารถหยุดได้ เพราะหากเธอทำเช่นนั้น ทุกอย่างที่เธอเคยเป็นจะสูญหายไปในพริบตา เธอหันไปมองแผนที่บนโต๊ะ ขณะที่แสงสว่างจากมันเริ่มเปลี่ยนสีไป มันเหมือนจะเป็นแผนที่ที่ซ่อนคำตอบบางอย่าง แต่เอลล่ารู้ว่าไม่ใช่แค่การค้นหาคำตอบที่สำคัญ มันคือการตัดสินใจที่จะเดินไปข้างหน้าแม้ว่าจะมีความไม่แน่นอนอยู่ข้างหน้า เลือกสิ่งที่คุณต้องการจะเป็น เสียงนั้นพูด และคุณจะรู้ว่า คืออะไร ในขณะนั้น เอลล่าหายใจเข้าลึก มองไปที่แผนที่ พร้อมกับตัดสินใจที่จะก้าวไปข้างหน้า การต่อสู้ครั้งนี้จะไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม แต่เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร เอลล่าหยุดยืน จ้องมองแผนที่ที่อยู่บนโต๊ะ เส้นทางที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดในแต่ละจุดที่เธอเห็น เธอรู้ว่าการเดินทางนี้จะไม่ใช่สิ่งที่เธอสามารถควบคุมได้ทั้งหมด แต่ในขณะเดียวกัน สิ่งที่เธอเคยคิดว่าเป็นอุปสรรคกลับกลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้เธอเติบโต เธอสูดหายใจเข้าลึก ค่อยๆวางกุหลาบสีดำลงบนโต๊ะ มันยังคงมีพลังบางอย่างแผ่ซ่านออกมา แต่เอลล่ารู้แล้วว่าเธอไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกสิ่งในชีวิต บางครั้ง การยอมรับความไม่แน่นอนก็เป็นการเลือกที่ดีที่สุด ฉันเลือกที่จะไม่หยุด เอลล่าพูดเบาๆ เลือกที่จะเดินต่อไป ไม่ว่าจะเจอกับอะไร ทันใดนั้น แสงสว่างจากทุกทิศทางเริ่มหรี่ลง และห้องที่เต็มไปด้วยความมืดเริ่มกลับมาสู่สภาพปกติ เสียงฝนที่เคยดังกระหึ่มก็เบาลง และห้องที่เธอยืนอยู่เริ่มคุ้นเคย เธอหันไปมองรอบๆ ทุกสิ่งกลับมาเป็นปกติ แต่ความรู้สึกในใจของเธอไม่เหมือนเดิม เธอได้เรียนรู้ว่า แม้ว่า จะเป็นเกมที่น่าสะพรึงกลัว แต่มันก็สอนให้เธอรู้จักการยอมรับความจริงที่มืดมนในตัวเอง มันจบแล้ว เอลล่าพูด รู้สึกถึงความเงียบที่แผ่กระจายออกไป แต่ถึงแม้เกมจะสิ้นสุด เธอก็รู้ว่าเธอเป็นผู้ที่เลือกเส้นทางของตัวเอง เธอเดินออกจากห้อง ปล่อยให้ประตูที่ปิดอยู่เบื้องหลังกลับคืนสู่ความมืด ในใจของเอลล่ามีแสงสว่างเล็กๆกำลังส่องทางไปข้างหน้า ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าเธอจะพบอะไรในอนาคต แต่เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพราะเธอได้เรียนรู้สิ่งหนึ่ง ในที่สุด ทุกการตัดสินใจคือการเลือกที่จะก้าวต่อไป เมื่อเธอเดินออกไปข้างหน้า แสงสว่างของโลกใหม่ที่เธอกำลังจะเข้าสู่มันค่อยๆเริ่มส่องผ่านความมืด และก็กลายเป็นเพียงแค่ความทรงจำที่เธอทิ้งไว้ข้างหลัง เช่นเดียวกับเกมที่เธอได้ผ่านพ้นไป สิ่งที่เหลืออยู่ในตอนนี้คือการเลือกใหม่ การเดินทางที่เริ่มต้นอีกครั้ง โดยไม่ต้องหวาดกลัวกับความมืดที่อยู่เบื้องหลัง